สถานที่แสดงธรรม ครั้งแรกโปรดปัญจวัคคีย์ทั้งห้า โดยมีพระอัญญาโกณฑัญญะได้ดวงตาเห็นธรรม หรือได้เป็นพระโสดาบันนั่นเอง วันนี้หมู่เราชาวคณะ ได้มากราบสักการะสถานที่ปฐมเทศนา ได้มากราบสักการะ สิ่งที่หรือสถานที่ที่สำคัญที่หนึ่ง คือสถูปที่พระเจ้าอโศกได้มาสร้างไว้หลังจากครั้งพุทธกาล 500 ปี ก็เป็นที่ศรัทธาของชาวพุทธทั่วโลกครับที่มากราบไหว้สักการะสถานที่ที่สำคัญที่เกิดขึ้นในศาสนาของเราครั้งแรก โดยมีปัญจวัคคีย์ทั้งห้าได้เป็นผู้รับฟังการแสดงธรรมขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า โดยมีพระอัญญาโกณฑัญญะได้ดวงตาเห็นธรรมสำเร็จเป็นพระโสดาบัน เป็นองค์แรกของโลก องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้แสดงธรรมเรื่องธรรมจักรกัปปวัตตนสูตร ปัญจวัคคีย์ทั้งห้ามีพระอัญญาโกณฑัญญะ พระวัปปะ พระภัททิยะมหานามะอัสสชิ เป็นรูปสุดท้าย เมื่อเราเดินเข้ามาในพื้นที่ที่ปฐมเทศนาก็จะเห็นชาวพุทธชาวต่างชาตินะครับ เป็นชาวกัมพูชาบ้าง ชาวศรีลังกาบ้าง ชาวอังกฤษก็มีมานะครับ แล้วก็เป็นชาวไทยบ้าง ชาวเวียดนามบ้าง ชาวพม่าบ้าง ก็มากันทั่วสารทิศนะครับ เพราะว่าเป็น ช่วงที่ประเทศเปิด ให้เข้าชมหรือให้ท่องเที่ยวนะครับ ท่องเที่ยว ในประเทศอินเดียนะครับ เราก็จะได้มาเห็นบรรยากาศแบบนี้ ก็น่าดีใจ น่าปลื้มใจ อย่างสุดซึ้งนะครับ เพราะว่า ได้เห็นเราชาวพุทธ ได้มากราบสักการะ สถานที่สำคัญได้มาสวดมนต์ นั่งสมาธิเจริญภาวนา ก็ ปลื้มใจนะครับ แล้วก็ดีใจก็กราบอนุโมทนากับ ทุกท่านทุกศาสนา ทุก ประเทศนะครับ ที่มาเข้ามา เห็น กราบสถานที่ที่สำคัญในทางพุทธศาสนานะครับ ก็มีเยอะ เราก็ กลุ่มของวัดเทพประธานก็เดิน ทำประทักษิณานะครับ โดยหลวงพ่อ พระอธิการ ภาคอธิปัญโย เป็นผู้นำ ของวัดเทพประธานอธิพรจังหวัดจันทบุรีนะครับ ได้ นำสวดมนต์แล้วก็เดินทำประทักษิณ รอบ เจดีย์นะครับ หรือสถูป ที่ปฐมเทศนาขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า โดย สวดอิปิติโสนะครับ วนรอบ3 รอบ ก็สวดไปเรื่อยๆจนกว่าจะครบนะครับ3 รอบ อิปิติโสแล้วก็ หลวงพ่อท่านก็จะพาไป ทำวัดเช้า นั่งสมาธิสัก20 นาทีนะครับ อันนี้ก็ยังเดิน รอบ สถูปอยู่นะครับสถูปที่ปฐมเทศนา ในระหว่าง เดินทำประทักษิณอยู่ ก็จะนำเอามรรคแปด มาเล่าให้ ท่านผู้ฟัง หรือท่านผู้ชมได้รับฟัง มรรคแปดมี สัมมาทิฏฐิ ปัญญาเห็นชอบ สัมมาสังกัปปะ ความดำริชอบ สัมมาวาจาเจรจาชอบ สัมมากัมมันตะ การงานชอบ สัมมาอาชีวะ การเลี้ยงชีวิตชอบ สัมมาวายามะ ความเพียรชอบ สัมมาสติ ความระลึกชอบ สัมมาสมาธิ ตั้งใจชอบ ครบตามรอบพอดีนะครับ หลวงพ่ออธิการธาตุอธิปัญโย พร้อมด้วยหมู่สงฆ์ก็ พาเดินลงไป สวดมนต์นั่งสมาธิ เจริญภาวนา แผ่บุญแผ่กุศลให้ ญาติพี่น้องและเจ้ากรรมนายเวร ทุกๆภพทุกๆชาติที่เราสร้างกรรมสร้างเวรมา ด้วยกันนะครับ โดยที่ ไม่ให้จองกรรมจองเวรซึ่งกันและกัน พร้อมด้วย หมู่สัตว์ที่เรา ได้ฆ่าชีวิตเขาได้เอาชีวิตเขานะครับมาเป็นอาหารบ้าง โดยที่ตั้งใจไม่ได้ตั้งใจบ้าง ก็มาอโหสิกรรม หรือมาแผ่ส่วนบุญส่วนกุศลให้นะครับที่ผ่านทางต่อกัน นี่ก็ จะเดินไป ร่วมหมู่คณะนะครับรวมกันกับหมู่คณะ เพื่อจะสวดมนต์ ทำวัดเช้า แล้วก็ กับอโหสิกรรมต่อเจ้ากรรมนายเวร นี่ก็เป็นอาสนะที่จะสวดมนต์นะครับ ในหมู่คณะของเรานะครับวันนี้ก็เป็นอีก ชาวไทยเช่นเดียวกันนะครับแต่ว่ามา คนละกลุ่มคนละหมู่คณะ ชาวไทยเช่นเดียวกันแต่มาจากทางกรุงเทพครับ ได้ถามไทยกันอยู่เนาะว่ามาจากทางกรุงเทพแต่ไม่รู้ว่า มาอีกคณะหนึ่ง ซึ่งคนไทยเราไปเยอะมากครับไปกราบสักการะเยอะมาก พอสวดมนต์ทำวัดเช้าทำวัดเย็นเสร็จนะครับ ก็จะเดินไป กราบ
ยิ้มหน่อยยิ้มหน่อย
อธิษฐานจิตที่ พระยสะ ที่พระพุทธเจ้า โปรดพระยสะนะครับที่พระยสะท่าน มีความทุกข์มาก แล้ว อยากจะ คือท่านวุ่นวายมาก ท่าน เดินไปก็ คล้ายๆถ้าเป็นสมัยเราก็เดินไป บ่นไปว่าที่นี่ขัดข้องหนอที่นี่วุ่นวายหนอ บังเอิญไปเจอกับพระพุทธเจ้าท่านเดินจงกรมอยู่ ท่านก็เอ่ยขึ้นว่าที่นี่ไม่ขัดข้องหนอ ที่นี่ไม่วุ่นวายหนอ แล้วก็ได้ไปอธิษฐานจิต ให้ ชีวิตของเรานะครับไม่มีสิ่งขัดข้องแต่อย่างใด และได้เดินชมนะครับบริเวณ สถานที่ที่ปฐมเทศนานะครับแล้วก็สถานที่โปรดพระยสะ กับ มารดาแล้วก็บิดาของพระยสะ ที่ได้สำเร็จเป็นพระโสดาบัน แล้วก็เดินชมบริเวณวัดนะครับวัดนี้ครับที่บริเวณกับที่เดียวกันครับ ที่ปฐมเทศนาเนาะ มันอยู่ที่เดียวกันนะครับ มันก็ เป็นวัดนะครับกว้างพอสมควรนะครับ ได้เดินดู เสาอโศกบ้าง ที่พระเจ้าอโศกมา บูรณะ ขึ้นอีก แต่ก็นานเนาะมันก็ เก่าแก่มากนะครับตั้ง 2,000 กว่าปีเนาะ ก็เดินดูแล้วก็บางทีก็สลดใจเหมือนกันเนาะ มีทั้งชาวต่างชาติ ชาว อังกฤษหรือ ที่ไหนก็ไม่ทราบนะครับไม่ได้ถามเขาว่าเขามาจากไหน แต่เขาก็เป็นศาสนาพุทธเนาะเขามากับแฟนเขา แฟนเขาก็อาจจะเป็นคนไทย เขามากับแฟนเขามาเที่ยวเนาะ นี่ชาวศรีลังกา ชาวกัมพูชาเนาะมีเยอะมากครับก็ สาธุกราบอนุโมทนากับ ผู้มีจิตศรัทธาทั้งหลายเนาะ ได้มา กราบสักการะ สถานที่สำคัญ ได้มาเห็นได้มาเจอ สิ่งที่ 2,000 กว่าปีเนาะ คือหลังนะครับก็ มาดูความ สวยงาม ของวัด ที่พระพุทธเจ้าท่าน ได้โปรดลูกศิษย์ลูกหาของท่าน นี่ก็เป็นสถานที่โปรดพระยสะนะครับ โปรดพระยสะ ที่พระยสะท่านว่าที่นี่ขัดข้องหนอที่นี่วุ่นวายหนอ แต่ก่อนมาครั้งก่อนนะครับยังไม่มีที่เขากั้นแบบนี้ เขาจะเปิด ให้ดูได้แต่มาปีนี้ หลังโควิดมาก็จะมีที่กั้นแบบนี้ครับเข้าไม่ได้แล้ว
จะได้มีคนผู้ที่ได้บรรลุธรรม เข้าข่ายพยานของ
มาปี 2561 ยังไม่มีที่กั้นนะครับ แต่มาปีนี้เขาสร้าง ทางอินเดียเขาสร้างที่กั้นไว้นะครับ ก่อนนี้เข้าไปสัมผัสได้ สัมผัสที่ อยู่ใต้ศาลาหลังนี้ครับ ตอนนี้เขาทำเป็นรั้วแล้ว ทีนี้ก็ อธิษฐานจิตข้างนอกนะครับ มีหลายท่าน มีหลายประเทศ ที่ศรัทธาแล้วก็มากราบไหว้ ก็จะมี พระที่ท่านบรรยายนะครับบรรยายไป ว่าตรงนี้สำคัญแบบนี้ ตรงนี้ พระเจ้าอโศกเป็นผู้สร้างไว้มาสร้างไว้หลัง ที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าท่านปรินิพพานไปแล้ว ก็ประมาณนี้นะครับ ก็ได้เดินชมรอบๆบริเวณวัด ก็สวยงามครับสวยงามเนาะ 2,000 กว่าปีแล้วยังสวยงามขนาดนี้นะ สุดท้ายนี้ก็ขอ กราบขอบคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมรับฟัง แล้ว ก็ในคลิปหน้าค่อยเจอกันใหม่นะครับสุดท้ายนี้ก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับค่อยเจอกันใหม่ในคลิปหน้า ขอบคุณทุกท่านที่รับชมรับฟังนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ